ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์องค์แสดงธรรมนะคะ เป็นพระอาจารย์ไพล๊อต สุนทโรค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พะหูเทวามนุสสาจะ มังครานิอจินตยุง อากังขมนาโสถานัง พระรูหิมังคระมุตตะมัง ณบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายในการประกอบกุศล มีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น เพื่อเป็นเครื่องนำตนให้ประสบความสุข สวัสดีทั้งในภพนี้และสัมปรายภพภาคหน้า พระธรรมเทศนาที่จะนำมาแสดงในโอกาสนี้ มีชื่อเรื่องว่า ประวัติของมงคล ละสูตร เพื่อให้ท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ทราบเรื่องราวความเป็นมา ของมงคลสูตรว่า เป็นอย่างไร มงคลสูตรนี้ เป็นพระสูตรมีความสำคัญ สูตรหนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์จะนำมงคลสูตรมาสวดเป็นสูตรแรก ในงานมงคลต่างๆ เช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญอายุ งานแต่งงานคู่บ่าวสาว เป็นต้น มงคลสูตรนี้จะขึ้นต้นด้วยคำบาลี ที่พระสวดว่าอเสวนาจะพารานัง เป็นต้น ดังที่ท่านสาธุชนทั้งหลายคงจะได้ฟังพระสวดคำบาลี ที่เป็นมงคลสูตรดังกล่าวอยู่เสมอ ความมุ่งหมายที่พระสงฆ์ได้นำมา เอามาสวดมงคลสูตร มาสวดในงานมงคลนี้ ก็เพื่อให้เกิดความสิริมงคล และมีความเจริญก้าวหน้า แก่บุคคลผู้มาทำบุญ ในงานมงคลนั้น เพื่อให้ท่านสาธุชนได้ทราบประวัติ ความเป็นมาของมงคลสูตร อาตมาภาพจะได้นำเรื่องราว ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสมงคลสูตรมาเล่าตามหลักฐาน ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ต่อไป ปัญหาเรื่องมงคลสูตรนี้ ได้มีการพูดถึง และโต้เถียงกันมานานที่ประเทศอินเดีย ก่อนที่พระพุทธเจ้าของเรา ทั้งหลายได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้า โดยที่ชาวชมพูทวีป มีความคิดเห็นเรื่องมงคล เป็นสามพวก มงคือพวกที่หนึ่งถือเอาสิ่งที่เห็นด้วย ตาว่าเป็นมงคล พวกที่สอง เห็นว่าสิ่งที่ได้ฟังด้วยหู ว่าเป็นมงคล และพวกที่สามเห็นว่าสิ่งที่รู้ทางจมูก ลิ้นและกายใจเป็นมงคล พวกที่หนึ่ง ที่ถือเอาสิ่งที่เห็นด้วยตาว่าเป็นมงคล อธิบายพวกที่หนึ่งถือว่ารูปที่ตาเห็น ที่โลกยกย่องเป็นรูปที่ประเสริฐ ล้วนแต่เป็นมงคลทั้งนั้น เช่นตื่นเช้าขึ้นมา เห็นนกนางแอ่นบินอยู่ในอากาศ เห็นหญิงมีครรภ์ หรือเห็นหม้อน้ำที่ใส่น้ำเต็มหม้อเป็นต้น คนพวกที่หนึ่งถือเอาว่ารูปที่ได้เห็นเป็นมงคลนี้ เรียกว่าทิฏฐมังคลาลิกะ แปลว่าพวกที่เห็น ว่ารูป ที่ได้เห็นทางตาเป็นมงคล พวกที่สองที่เห็นว่าสิ่งที่ได้ฟังด้วยหู เป็นมงคล อธิบายว่า คนพวกนี้ ถือว่าสิ่งที่ได้ ฟังทางหูที่ที่โลกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ล้วนแต่เป็นมงคลทั้งนั้นเช่นตื่นเช้าขึ้นมา ได้ยินเสียงที่ดี เช่นได้ยินว่าเจริญบ้าง เจริญด้วยสิริบ้าง วันนี้เป็นวันฤทธิ์ดีบ้างคนพวกนี้ ที่ถือ เอาเสียง คนพวกที่สองที่ถือเอาเสียงได้ยินเป็นมงคลนี้เรียกว่า สุตตมังคลาลิกะแปลว่า พวกที่ถือเอาเสียงที่ได้ยินเป็นมงคล พวกที่สามที่เห็นว่าสิ่งที่รู้ทางจมูก ทางลิ้น และทางกาย เป็นมงคลอธิบายว่าคนพวกนี้ถือเอาว่ากลิ่นที่ได้สูดดมทางจมูก รสที่ได้ชิมทางลิ้น หรือสิ่งสัมผัสทางกาย ที่โลกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่ดี ล้วนแต่เป็นมงคลทั้งนั้น เช่นคนที่ตื่นมาแต่เช้าได้สูดกลิ่นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่นดอกบัวเป็นต้น ได้เคี้ยวไม้สีฟันอันสีขาว หรือได้จับต้องสิ่งที่ดีเช่นข้าวกล้าที่เขียว หรือจับต้องดอกไม้ผลไม้เป็นต้น คนที่เอาสิ่งที่รู้ทางจมูกและทางลิ้นและทางกาย ว่าเป็นมงคลดังกล่าวมานั้นเรียกว่า มุตตะมังคลาลิกะ แปลว่าพวกที่ถือเอาสิ่งที่รู้ด้วยจมูก ลิ้นกายว่าเป็นมงคล ประชาชนชาวชมพูทวีปในสมัยนั้น ได้มีความคิดเห็นเรื่องมงคล แตกแยกออกเป็นสามฝ่ายดังกล่าวแล้ว แม้เหล่าเทวดาและพระพรหมในสวรรค์เทวโลกหรือพรหมโลกก็มีความคิดเห็นเรื่องมงคล แตกแยกออกเป็นสามเช่น พวกมนุษย์เหมือนกัน จนกระทั่งกาลเวลาล่วงเลยไปสิบสองปี นับตั้งแต่มีการโต้เถียงกันเรื่องมงคลในโลกมนุษย์เป็นต้นมา บรรดาเหล่าเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงประชุมกัน แล้วเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นจอมเทพ ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กราบทูลถาม ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพ ปัญหาเรื่องมงคลที่เกิดขึ้นมานานแล้ว มนุษย์และเทวดาบางพวกก็ถือว่าสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเป็นมงคล บางพวกก็ถือว่าสิ่งที่ได้ยินทางหูเป็นมงคล บางพวกก็ถือว่าสิ่งที่ได้รู้ทาง จมูก ลิ้น กาย เป็นมงคล พวกเขาไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ว่าสิ่งใดเป็นมงคลอย่างแท้จริง ขอให้พระองค์ได้ โปรดพยากรณ์ตามที่ถูกต้องเถิดพระเจ้าข้า ว่าอะไรที่เป็นมงคล เมื่อท้าวสักกะเทวราช ได้สดับ คำทูลถามของเหล่าเทวดาเช่นนั้น ได้ตรัสถามว่าปัญหาเรื่องมงคล ที่เกิดขึ้นที่ไหน เทวดาทั้งหลายกราบทูลว่า เกิด ในมนุษย์โลกพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสถามต่อไปว่า ขณะนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่ไหน เมื่อเหล่าเทวดากราบทูลว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในมนุษย์โลก พระเจ้าข้าท้าวสักกะเทวราชตรัสว่า พวกเราจะพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลถามปัญหาเรื่องมงคล และทรงมีเทวบัญชาให้เทวบุตร องค์หนึ่งเป็นคนถามปัญหาเรื่องมงคลกับพระพุทธเจ้า ต่อจากนั้นท้าวสักกะเทวราช ก็ได้พาคณะเทวดาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณวัดเชตวัน มหาวิหาร ในเมืองสาวัตถีต่อจากนั้นเทพบุตรที่ได้รับเทวบัญชา ให้ทูลถามปัญหาเรื่องมงคล ก็ได้ถาม ก็ได้ถวายบังคมบังคมพระพุทธองค์ ยืนอยู่ณที่สมควรด้านหนึ่ง แล้วได้กราบทูลถามปัญหา ตามข้อที่เป็นคำบาลีดังที่อาตมาภาพจะได้อัญเชิญมา เป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาในเบื้องต้น ว่า พหุงเทวามนุสสาจะ เป็นต้น แปลว่า แปลความว่าเหล่าเทวดาและมนุษย์จำพวกมาก ปาปรารถนาความดีได้คิดเรื่องมงคลขอพระองค์ได้โปรดตัดมงคลอันสูงสุด เถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเทพบุตรองค์นั้นได้กราบทูลถามปัญหาเรื่องมงคลนั้น พระพุทธองค์ทรงมีพระกรุณา ได้ตรัสเฉลยปัญหามงคล โดยได้ตัดมงคลสูตรซึ่งเริ่มด้วยพระคาถา เบื้องต้นว่าอเสวนาจะพารานังเป็นต้น จนถึงคาถา สุดท้ายว่า สัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคะระมุตตะมัง ซึ่งข้อความในมงคลสูตรนี้ได้ ได้แสดงหลักมงคลสูตรสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่จัดเป็นมงคลที่แท้จริงสามสิบแปดประการ ตามที่อาตมาได้พรรณนามานี้ คือ ประวัติเรื่องราวความเป็นมาของมงคลสูตร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตัดมงคลสูตรอันว่าด้วยเรื่องมงคลสามสิบแปดประการ ก็เพราะ ปรารภเรื่องปัญหาที่มนุษย์และเทวดา มีความเข้าใจเรื่องมงคลแตกต่างกัน ต่างโต้เถียงกันมานานเป็นเวลานาน ถึงสิบสองปีเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธองค์ ได้ตัดมงคลสามสิบแปดประการไว้ในมงคลสูตร เป็นการเฉลยปัญหาให้มนุษย์และเทวดาได้เข้าใจเรื่องมงคลถูกต้องและเป็นการยุติปัญหามงคลด้วยประการฉนี้เพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้จดและเข้าใจ เนื้อหามงคลสามสิบแปด ประการอันปรากฏอยู่ในมงคลสูตรนี้อาตมาจะ ได้นำเอามงคลสามสิบแปดประการ จัดเรียบเรียงไว้ตามลำดับหัวข้อที่เป็นคำบาลีและแปลเป็นภาษาไทยดังต่อไปนี้ มงคลข้อที่หนึ่งอเสวนาจะพารานัง การไม่คบคนพาลทั้งหลาย มงคลข้อที่สอง บัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิตทั้งหลาย มงคลข้อที่สามบูชาจะปูชนียานัง การปู การบูชาท่านผู้มี ท่านผู้ที่ควรบูชาทั้งหลาย มงคลข้อที่สี่ปฏิรูปเทสวาโสจะ การอยู่ประเทศที่สมควร มงคลข้อที่ห้า บุพเพจักตะปุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำบุญไว้แต่ปางก่อน มงคลข้อที่หกอัตตสัมมาปณีทีจะ การตั้งตนไว้ชอบ มงคลข้อที่เจ็ด พหุสัจจะ ความเป็นผู้สดับรับฟังมาก มงคลข้อที่แปด สิบปัญจะคือศิลปะ มงคลข้อที่เก้า วินโยจะสุสิชิโต วินัยที่ได้ศึกษาดีแล้ว มงคลข้อที่สิบ สุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิต มงคลข้อที่สิบเอ็ด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงบิดามารดา มงคลข้อที่สิบสอง ปุตตัสสะสังฆโห การสงเคราะห์บุตร มงคลข้อที่สิบสาม ทารัสสะสังฆโห การสงเคราะห์ภรรยา มงคลข้อที่สิบสี่ อนากุลาจะกัมมันตา การงานที่ไม่อาคู มงคลข้อที่สิบห้า ทานันจะ การให้ทาน มงคลข้อที่สิบหก ธรรมจริยา การประพฤติธรรม มงคลข้อที่สิบเจ็ด ยาตกานันจะสังฆโห การสงเคราะห์ญาติทั้งหลาย มงคลข้อที่สิบแปด อนวัชชานิกัมมานิ การงานทั้งหลายไม่มีโทษ มงคลข้อที่สิบเก้า อารตีวิรตีปาปา การ งดเว้นจากบาป มงคลข้อที่ยี่สิบ มัชฌปานาจะสัญญโม การสำรวมการ ไม่ดื่มน้ำเมา มงคลข้อที่ยี่สิบเอ็ด อัปปมาโทจะธัมเมสุ ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย มงคลข้อที่ยี่สิบสอง คาระโวจะ ความเคารพ มงคลข้อที่ยี่สิบสามนิวาโตจะ ความถ่อมตน มงคลข้อที่ยี่สิบสี่ สันตุทีจะ ความสันโดษ มงคลข้อที่ยี่สิบห้ากตัญญูตา ความเป็นผู้กตัญญู มงคลข้อที่ยี่สิบหก กาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาล มงคลข้อที่ยี่สิบเจ็ดขันตีจะ ความอดทน มงคลข้อที่ยี่สิบแปด โสวจัสสตา ความเป็นผู้ว่าง่าย มงคลข้อที่ยี่สิบเก้า สมนานันจะทัสสนัง การเห็นสมณะทั้งหลาย มงคลข้อที่สามสิบ กาเลกาเลนะธัมมัสสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล มงคลข้อที่สามสิบเอ็ด ตะโปจะ การบำเพ็ญความเพียร มงคลข้อที่สามสิบสอง ธัมมจริยาจะ การประพฤติ ธรรม การประ การประพฤติพรหมจรรย์ มงคลข้อที่สามสิบสาม อริยสัจจานทัสสนัง การเห็นอริยสัจจะทั้งหลาย มงคลข้อที่ สามสิบสี่ นิพพานสัจฉิกิริยาจะ การทำพระนิพพานให้แจ้ง มงคลข้อที่สามสิบห้า ผุทัสสะโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ จิตของผู้ที่ถูกโลกกระทำครอบงำแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว <coughs> มงคลข้อที่สามสิบหก อโศกัง จิตที่ไม่เศร้าโศก มงคลข้อที่สามสิบเจ็ด วิระชัง จิตที่ปราศจากธุลีคือกิเลส มงคลข้อที่สามสิบแปด เขมัง จิตที่เกษมปลอดโปร่งจากกิเลส มงคลสามสิบแปดประการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในมงคลสูตรนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าพระพุทธองค์ ทรงประมวลหลักคำสอน สำคัญ ทางพระพุทธศาสนาไว้ ซึ่ง บุคคลทุกเพศทุกวัย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตสามารถจะนำเอามาปฏิบัติ เพื่อสร้างความเจริญได้ ทั้งในทางโลกและทางธรรม เช่นในทางโลก ผู้นำเอาหลักธรรมมงคลไปปฏิบัติ ก็สามารถจะสร้างความเจริญทั้งในส่วนตน ส่วนครอบครัว ส่วนหน้าที่การงาน ส่วนในทางธรรม ท่านผู้ที่นำเอาหลักธรรมมงคลไปปฏิบัติ ก็สามารถจะกำจัดกิเลสตัณหาในจิตใจได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด เพราะฉะนั้นมงคลสามสิบแปดประการนี้ แต่ละข้อพระองค์จึงตรัสว่าเป็นมงเป็นอุดมมงคล แปลว่ามงคลสูงสุด อธิบายว่ามงคลในพระพุทธศาสนาสามสิบแปดประการนี้ เป็นมงคลสูงสุด คือเป็นมงคล ชั้นยอด ไม่มีมงคลอื่นในทางโลกที่จะประเสริฐเท่าเทียมได้ เพราะมงคลที่ชาวโลกถือกันว่าเป็นมงคล ประเสริฐนั้น ไม่ใช่เป็นมงคลที่ประเสริฐอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างเช่นคนนิยมถือเอา ต้นไม้ใบไม้เป็นมงคล อย่างที่นิยมเอาใบเงินใบทองใบนาคมาใส่บาตรน้ำมนต์ในเวลาที่ทำบุญ ต่าง แต่งงานก็เพื่อให้คู่บ่าวสาว มีความเจริญก้าวหน้า ใบไม้ที่เป็นมงคลนี้ก็หาเช่นเป็นมงคลทำให้คู่บ่าวสาว เจริญอย่างแท้จริงไม่ บางคู่แต่งงานไปนานก็หย่าร้างกันก็มี หรืออยู่รวม อยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาแล้ว ก็ยังไม่เจริญก้าวหน้ากลายเป็นคนยากจนไปก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมงคลภายนอกนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าได้ยึดถือเอาเป็นมงคลมากนัก หากจะถือบ้างก็ถือว่าเป็น โบราณประเพณีที่ถือกันมาเพื่อให้ เกิดความสบายใจเท่านั้น แต่ควรจะยึดถือเอามงคลสูงสุดในทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติเช่นคู่บ่าวสาวที่แต่งงานเป็นสามีภรรยา กัน ก็จงนำหลักมงคลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้สามีภรรยา ปฏิบัติหน้าที่สามีภรรยาที่ดีต่อกัน ซึ่งจัดเป็นมงคลที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้แก่สามีภรรยา การที่สามีภรรยานำเอาหลักมงคล ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้มาปฏิบัติเช่น เรียกว่ามงคลชั้นใน จึงทำให้ประสบความเจริญก้าวหน้าในครอบครัวอย่างแท้จริง เมื่อท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบว่า มงคลสามสิบแปดประการในพระพุทธศาสนา เป็นอุดมมงคลคือเป็นมงคลชั้นยอดในพระพุทธศาสนาดังพรรณนามาแล้ว ก็จะพิจารณานำเอามา นำเอามงคลแต่ละข้อนั้นมาท่องจำ และนำมาปฏิบัติก็จะเป็นมงคลแก่ชีวิตนำความเจริญก้าวหน้า คนเราท่องคาถา มงคลสามสิบแปดข้อ ให้ได้เมื่อท่องจำได้แล้ว ก็นำเอาคาถาแต่ละข้อนั้นมาปฏิบัติชีวิตก็จะมีความเจริญก้าวหน้า เป็น คนมีวาสนาเพราะมงคลแต่ละข้อนั้น ถ้าเราเพียงแต่ท่องจำได้แต่ไม่นำมาปฏิบัติก็จะไม่เป็นมงคลแก่ตน ยกตัวอย่างเช่นมงคลข้อที่หนึ่ง ที่พระพุทธ พระเจ้าทรงสอนให้ ทรงสอนไม่ให้คบคนพาล หากเราปฏิบัติ ตามมงคลข้อนี้ได้ คือไม่คบคนพาล ซึ่งเป็นคนชั่ว ก็จะไม่ถูกคนพาลนั้นชักจูงให้ประพฤติชั่วกลายเป็นคนไม่ดี ได้รับความทุกข์เดือดร้อน ในทางตรงกันข้าม หากเราไม่ปฏิบัติตามมงคลข้อนี้ แต่ไปคบคนพาล ซึ่งเป็นคนชั่ว ก็จะถูกคนพาลนั้นชักจูงให้ทำความชั่ว ทำให้ประพฤติ ตัวเป็นคนชั่วเสียคนไป ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรี รัตนตรัยและบุญกุศลทุกประการ จงบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ประสบความสุขสิริสวัสดีพิพัฒน์มงคลสม บุญพูนผลยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้